การแสดงออกของสาวร้ายนั้นทำให้ผู้ชายรู้ โดยไม่ต้องพูดอะไร เพราะยังไงซะ สาวร้ายเธอก็ไม่ยอมทิ้งทุกอย่างในชีวิต เพื่อที่จะมาทุ่มเทให้ผู้ชายแบบเขาหรอก และเรามาทำแบบทดสอบ คุณเป็นผู้หญิงที่ดีเกินไปหรือเปล่า ซึ่งจะมีบททดสอบอยู่ 10 ข้อนะ ให้ตอบใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่ 1 คุณรู้สึกผิดเวลาปฏิเสธอะไรไป หรือชอบคิดซ้ำไปซ้ำมาในสิ่งที่ตัวเองเพิ่งทำลงไปใช่หรือไม่ ข้อที่ 2 คุณมักจะขอให้คนที่คุณคบด้วย ให้เกียรติคุณมากกว่านี้ ใช่หรือไม่ ข้อที่ 3 คุณชอบยื่นหมู ยื่นแมว หรือต่อรองเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ ใช่หรือไม่ ข้อที่ 4 คุณมักจะยอมอดหลับอดนอน หรือเสียสละเวลาส่วนตัว เพื่อทำในสิ่งที่เขาต้องการ ใช่หรือไม่ ข้อที่ 5 คุณมักไปหาเขาทั้งที่เขานัดแบบปุบปับ หรือทุกเวลาที่เขาสะดวก ใช่หรือไม่ แม้ว่าคุณจะไม่สะดวกก็ตาม ข้อ 6 เวลาจะขอร้องอะไรจากผู้ชาย คุณจะต้องพูดซ้ำซาก อย่างกับว่าเขาไม่ได้ยินคำขอของคุณในครั้งแรก ใช่หรือไม่ ข้อ 7 หลังจากที่คุณและเขาทะเลาะกัน คุณเป็นฝ่ายง้อหรือขอโทษก่อนทุกครั้ง ใช่หรือไม่ ข้อ 8 คุณรู้สึกว่าตัวเองทั้งรักทั้งหลงเขามากกว่าที่เขารู้สึกกับคุณ ใช่หรือไม่ ข้อ 9 คุณมักจะรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแรง หลังจากที่เขาได้มาใช้เวลาอยู่กับคุณ ใช่หรือไม่ ข้อ 10 คุณกระหายที่จะได้รับความสนใจและความมั่นใจจากเขามากกว่านี้ ใช่หรือไม่ ความหมายก็คือคุณอยากจะให้เขาสนใจคุณมากกว่านี้ มาฟังเฉลย ถ้าคุณตอบว่า ใช่ 5 ข้อขึ้นไปใน 10 คำถามนี้แล้วก็ แสดงว่าคุณให้มากกว่าที่คุณได้รับ คุณเป็นผู้หญิงที่แสนดีเกินไป เราลองมาถามตัวเองกันดูนะคะว่า ในเมื่อคุณทุ่มเทให้เขาขนาดนี้แล้ว ทำไมไม่เห็นได้รับอะไรเลย ซึ่งผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วล้วนเข้าใจแนวคิดในเรื่องการแบ่งเวลาให้กับการทำงาน และการพักผ่อนอย่างสมดุล พวกเธอแบ่งเวลาให้กับครอบครัวและเพื่อนได้อย่างสมดุล แบ่งเวลาให้กับการทำงานและการเรียนได้อย่างสมดุลเช่นกัน แต่ทำไมพอเป็นเรื่องของผู้ชายแล้ว พวกสาวๆแสนดีจะมองข้ามเรื่องความสมดุลไปเลยนะ เธอจะทุ่มเทให้ผู้ชายหมดทุกห้องหัวใจ แต่รู้หรือไม่ว่าสำหรับสาวร้าย หรือว่าสาวฉลาดเนี่ย ผู้ชายจะได้ใจเธอไปแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นนะ ส่วนที่เหลือเธอจะเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี ไม่ได้ให้เขาแตะต้องได้เลย ทุกอย่างเป็นไปแบบแนบเนียนเสมอ เมื่อผู้ชายโทรถามเธอว่าคุณทำอะไรอยู่ เธอก็จะตอบว่า อ๋อ ตอนแรกก็กะจะไปดูหนังกับเพื่อนนะคะ คำที่ควรสังเกตก็คือคำว่า ตอนแรก ซึ่งมันก็คืออดีต เขาสบโอกาสที่จะถามต่อทันทีว่า แล้วเจอกันหน่อยเป็นไง เธอจะหยุดคิดไป2วินาทีแล้วค่อยตอบว่า โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นเล่ห์เหลี่ยมและความฉลาดของผู้ชาย ที่เขาเนี่ยพยายามที่จะดึงคุณให้เข้ามาอยู่ในวงโคจรของเขาให้มากที่สุดเพื่อที่เขาพร้อมจะเรียกหาคุณได้ตลอดเวลา เขาอยากให้ตัวเองสะดวกสบายมากที่สุด แล้วเขาก็จะพูดกดดันคุณด้วยประโยคต่อไปนี้ ผมไม่ชอบวางแผนอะไร ผมเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ผมนึกอยากจะไปก็ไป ซึ่งปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้สาวแสนดีต่างจากสาวร้ายก็คือ พวกเธอจะเป็นฝ่ายยอมให้เขามากแค่ไหน ถ้าผู้หญิงคบกับเขา แล้วเขาสนอกสนใจเธออย่างเสมอต้นเสมอปลาย เธอก็น่าจะปล่อยให้เขาได้ทำตัวง่ายๆ สบายๆ จะฉุกละหุกบ้างเล็กน้อยก็ได้ แต่ในระยะแรกอย่าทำให้ตัวเองพร้อมสแตนบายให้เขาเรียกหาอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้หญิงทำเช่นนั้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้าทางผู้ชายหมดเลย ซึ่งสาวแสนดีเนี่ยมักจะยอมเลิกนัดกับเพื่อนๆ เวลาที่ผู้ชายโทรมานัดในวินาทีสุดท้ายเสมอ แต่สาวร้ายเธอจะใช้ชีวิตของเธอได้ตามปกติ เธอยังคงทำตามแผนเดิมที่วางไว้ ซึ่งสาวร้ายคนหนึ่งเธอมีแฟนที่หลงเธอแบบหัวปักหัวปำเลยนะ เมื่อเขาโทรมาตอนที่เธอกำลังทำเล็บเท้าอยู่ เธอก็จะบอกไปว่าขอบคุณนะคะที่ชวน แต่ตอนนี้ฉันยุ่งนิดหน่อยนะคะ เป็นไงล่ะคะแสบไหม ระหว่างสาวร้ายที่เธอดูมีอะไรอะไรกับสาวแสนดีที่มีเวลาว่างเพื่อผู้ชายเสมอ แล้วคุณล่ะ เป็นสาวร้ายหรือว่าสาวแสนดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า